สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ มี ลอยเลี้ยงนะฮะ1คอก1ฟาร์มนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขายในราคา ลอยเนื้อเลยนะฮะ มีทั้งหมด5ตัวครับ เป็นเพศผู้2ตัว แล้วก็เพศเมีย3ตัวครับผมนะฮะหนึ่งในเพศเมีย3ตัวนี้เนี่ย ท้อง1ตัวครับนะฮะประกันท้องให้ด้วยนะครับท้องหลอดนะฮะผสมเทียม นะครับ แล้วก็มีแม่เลี้ยงลูก1คู่ฮะไซส์ใหญ่เบอร์ใหญ่แล้วลูกเนี่ยสวยมากๆครับเดี๋ยวได้เห็นฮะ แล้วก็มีผู้หนุ่มปีเศษปีกว่าๆเนี่ย อีก1ตัวนะครับ แล้วก็มีวัวสาว ปีกว่าๆอีก1ตัวนะฮะ เนี่ยแหละครับตัวอย่างเห็นแล้วนะฮะทีนี้ ผมแจ้งพิกัดและก็แจ้งราคาเหมานะครับ พิกัดวัวอยู่ที่ ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุงนะครับจังหวัดชลบุรีครับผมนะฮะ เบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ ตรงหน้าจอนะครับ พี่น้องครับราคาที่ผมจะบอก ต่อไปนี้เนี่ย ผมรับรองได้เลยว่า ลอยเลี้ยง ราคาเนื้อเนี่ย ซื้อได้แน่นอนนะครับ ลอยเลี้ยงแต่ว่าขายลอยเนื้อนั่นเองนะฮะ ราคาเหมายกคอกนะครับ สาเหตุที่จะขายนะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นที่เช่านะครับหมดสัญญาเช่า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ย ท่านเจ้าของวัวก็ต้องมีการย้ายออกนะครับ วัวไม่สามารถที่จะเอาไปด้วยได้นะฮะพี่แกก็เสียดายมากๆนะครับแต่วันนี้จำเป็นละฮะ นะครับจำเป็นที่จะต้องขายนะครับผม ราคาเหมายกคอกนะครับ ทั้งหมด5ตัวนะฮะเพศผู้2เพศเมีย3ประกันท้อง1ตัวนะครับก็คือตัวสีดำเนี่ยนะฮะประกันท้องนะครับ ราคาเหมายกคอกครับผม 90,000 บาทถ้วนๆเลยนะฮะ 90,000 บาทถ้วนๆนะครับ5ตัวพี่น้องครับ ตัวละไม่ถึง 20,000 นะฮะ ตัวละไม่ถึง 20,000 ครับ ท่านใดสนใจนะฮะต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะครับนะฮะต้องรีบโทรตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าราคานี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานครับโดยเฉพาะถ้าได้ออกช่อง YouTube พูดจาภาษาวัวแล้วเนี่ย ไม่ค่อยพลาดครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมพาดูวัวทีละตัวเลยครับ ครับผมพี่น้องครับนี่คือตัวที่1ฮะ เป็นแม่บล็อก สีดำนะครับ เป็นบราหมันลูกผสมสีดำนะฮะ มีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับลูกของเขาคือเพศผู้ตัวนั้นนะครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวที่2อยู่ในท้องครับ นะฮะท้อง ประมาณ 6-7 เดือนแล้วพี่น้องครับ กำหนดคลอดเนี่ย 20 มีนาคม 2568 ส่วนสูงประมาณ เกือบเกือบ 140 ครับ นะฮะส่วนสูงประมาณเกือบเกือบ 140 ตัวนี้ เป็นบราหมันลูกผสม สีดำนะครับเนี่ยฮะ หูไม่ติดกระทบครับ หูไม่ติดกระทบหูสั้นนะฮะแต่ว่าวัวไม่ได้ทำเขานะครับเป็นลูกผสม ใต้คอจะมี ลายขาวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นมแน่นอนนะครับน่าจะออกกัดมั่นซะด้วยซ้ำไปนะฮะ เนี่ยครับ ดูครับรูปร่างโครงสร้าง สวยใช้ได้เลยเผลอๆมี140ฮะ นะครับเผลอๆมี140ประกันท้องครับผมท้องกับ <coughs> HK Rocco 668 นะครับประกันท้องกับ HK Rocco 668 ท้องประมาณ7เดือน 6-7 เดือนแล้วนะครับเพราะว่ากำหนดคลอดเนี่ย20 มีนาคม 2568 ครับผมนี่คือตัวที่1ครับ ถัดมาผมให้ดู <coughs> แม่ลูกไซส์ใหญ่ก่อนนะฮะ แม่เนี่ยใหญ่มากพี่น้องครับ แล้วก็ลูกดูฮะ ลูกอายุเพิ่ง2เดือนครับผม สุดยอดตัวนี้คืออนาคตนะฮะไม่ว่าจะไปสายเนื้อ น้ำหนักดีโครงสร้างดีกระดูกดีวัวอายุ2เดือนพี่น้องครับตัวขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนี่คือลูก ของ HK Rocco 668 เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เสียดายจริงๆฮะเป็นเพศผู้ไม่อย่างนั้นเนี่ยจด F1 ได้สบายไม่อายใครเลยครับตัวนี้ดูฮะ ดูผมให้ดูลูกก่อนครับ เพราะว่าลูกเนี่ย ไม่อนาคตดีเหลือเกินครับกระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ เหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมตัวสวยฮะอายุ2เดือนทีนี้มาดูแม่ของเขากันครับนี่ฮะ แม่เนี่ย ตัวนี้เนี่ย <coughs> มีลูกมาแล้ว3ตัวนะครับมีลูกกับเจ้าของเดิม 1ตัวแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่เนี่ย คลอดตัวที่2ออกมาแล้วนะครับถ้าท้องอีกก็คือท้องที่4นะฮะ ถ้าท้องอีกก็คือท้องที่4ลูกของเขาตัวแรกเป็นเพศเมียอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวได้ดูนะครับเดี๋ยวได้ดูผมให้ดูแม่นี้ก่อนใหญ่จริงๆครับ150ยังไงก็บวกแน่นอนครับตัวนี้นะฮะเป็น ลูกผสม ไทยใหญ่ นะครับ เป็นลูกผสมไทยใหญ่นะฮะตัวนี้นะครับดูครับ นะฮะมีเชื้อบาร์มันอยู่ด้วยนะครับ คำว่าลูกผสมไทยใหญ่ก็ แน่นอนฮะมีเชื้อบาร์มันติดมาแน่นอนนี่นะครับ คลิปดำ นะครับ ดูฮะปากดำ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเขาสักนิดนึงครับนะฮะเป็นวัวส่งเขานะครับ ท้องต่อไปคือท้องที่4นะฮะท้องต่อไปคือท้องที่4ตำหนิอย่างอื่นไม่มีครับ นะฮะตำหนิอย่างอื่นไม่มีผมให้ดูมุมนี้ นี่ฮะ ใหญ่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ ส่วนสูง150บวกมีแน่นอน นะฮะช่วงท้ายนะครับ นะฮะ ใต้ท้องใต้คอจะมีจุดลายขาวๆหน่อยนะฮะแล้วก็ส่งไปถึงตัวลูกเลยนั่นก็คือลูกของเขาครับ นั่นนะฮะเพศผู้นะครับลูกเนี่ยเด็ดมากๆเลยนะฮะลูกของ HK Rocco 668 มาดูท้ายของแม่หน่อยเนี่ยฮะ นี่คือเป็นวัวลอยเลี้ยงเลยนะครับวัวแบบนี้ต้องเลี้ยงทำแม่บล็อกแม่พันธุ์ครับนะฮะส่วนจะไปใส่ตัวไหนต่อไปก็อยู่ที่ท่านจินตนาการเอาเองนะครับนี่คือตัวอย่างที่ล็อกโคส่งลูกจากแม่นี้ออกมานั่นเองครับดูฮะ กระดูกใหญ่มากครับนะฮะกระดูกใหญ่มากหน้าตา หล่อเลยแต่เสียดายเป็นเพศผู้ฮะ นี่แหละครับตัวแม่นะฮะสูงประมาณ150บวกเลยนะครับนมไม่มีติ่งฮะตัวแม่ครับ ดูฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดู หนึ่งหนุ่มกับอีกหนึ่งสาวครับสวยไม่แพ้กันครับ ผมให้ดู ผู้หนุ่ม ลอยขุนก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ เป็นลูกชายของแม่ดำเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ลูกตัวแรกของแม่ดำครับตัวนี้นะฮะดูแม่สีดำตัวนั้นส่งลูกนะครับ ดูครับ นี่เกิดจากการผสมเทียมนะฮะ นะครับเกิดจากการผสมเทียม ส่วนสูงเนี่ยประมาณสัก130ได้นะครับแต่ว่า เนื้อหนังดีมากๆครับ ดูครับนะฮะดูครับอายุประมาณปีนิดๆนะฮะ ไม่ถึงปีครึ่งอะครับ นะฮะไม่ถึงปีครึ่งครับ กระดูกดีแข้งขาดีนี่คือ อนาคต สายขุนตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องครับ นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอน ดูท้ายหน่อยนะครับนี่วัว กินแค่หญ้ากับฟางนะฮะ คอกนี้ไม่มีอาหารข้นเลยนะครับ ดูท้ายครับผม ท้ายแน่นๆเนื้อล้วนๆนะครับนะฮะเนื้อล้วนๆเพราะว่า ฟางกับหญ้า ก็คือแลกเนื้อออกมาได้แบบนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยครับเพราะว่าเป็นวัวที่เชื้อดีนั่นเองนะฮะเป็นวัวที่เชื้อดีมากๆนะครับหน้าตาก็ถือว่าใช้ได้อะครับนะฮะหน้าตาก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยฮะ มีคลิปดำมาด้วยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ ทำพ่อแอดยังไม่แนะนำครับตัวนี้ทำเนื้ออย่างเดียวครับผมนะฮะทำเนื้ออย่างเดียวอายุประมาณไม่เกินปีครึ่งนะครับอายุประมาณไม่เกินปีครึ่งส่วนสูงประมาณ130นะครับ130ถึง135น้ำหนักตัวนี้นะฮะผมให้ เกือบ300ได้ นะครับ นะฮะผมให้เกือบ300 250บวก มีแน่นอนเพราะว่ามันแน่นเหลือเกินครับไม่หลวมเลยนะฮะตัวนี้นะครับแน่นๆไม่หลวมเลยตัวถัดมามาดูสาว วัวสาว1ตัวครับเป็น ลูกสาวของแม่ใหญ่ตัวนู้นนะฮะนะครับเป็นลูกสาวของแม่ใหญ่ตัวนู้นตัวนี้ เกิดจากการผสมตัว แล้วก็ติดท้องมากับแม่นะฮะชื่อพ่อเนี่ยจำไม่ได้นะครับ เกิดจากการผสมตัวมานะครับส่วนสูงก็ ใกล้เคียงกับผู้หนุ่มตัวนั้นเลยนะฮะเนี่ยแหละครับเป็นคู่หูบัดดี้กันเลยนะครับ ประมาณ135นะครับตัวนี้นะฮะประมาณ135กระดูกแข้งขาถือว่าใช้ได้ครับนะฮะวัวไม่โดนอาหารเลยนะครับกินหญ้าอย่างเดียวครับกับฟางเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ ขีบดำด้วยอ่ะเห็นหน้าชัดๆแล้วนี่ครับใบหน้าชัดๆเป็นแบบนี้ เนี่ยแหละครับพี่น้องครับเนื่องจากว่า เป็นวัว ฝูงลูกผสมนะครับรายละเอียดใบพงใบเพชรไม่มีให้ชมครับวันนี้นะมีใบผสมของแม่สีดำแม่นี้แม่เดียวเท่านั้นนะครับก็คือ HK 668 นะครับหรือว่าเจ้าล็อกโคนั่นเองนะครับ ส่วนสูงนี่ก็135บวกมีแน่ๆครับตัวสีดำเนี่ยนะฮะประกันท้องครับผมท้องประมาณ 6-7 เดือนนะครับพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ครับ ขายยกคอกเหมาฝูงในราคา 90,000 บาทนะครับ ราคา 90,000 บาทเนี่ยเป็นราคาขายเลยนะฮะเป็นราคาขายเลยราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะ ราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มพี่น้องครับ ผมเทียบ ราคาให้ดู นะครับว่า 90,000 เนี่ย คิดยังไงนะครับ แม่ลูกคู่นี้นะฮะ แม่ลูกคู่นี้นะครับต่ำๆนะฮะ มีติด 40,000 นะครับ 35,000 ลอยเลี้ยง ยกไปได้เลยนะครับอ่ะสมมุติว่าแม่ลูก คู่นี้ 35,000 นะครับ 35,000 และก็ สีดำท้องตัวนู้นนะฮะ สีดำท้องตัวนู้นนะครับ 25,000 นี่ผมตีต่ำๆสุดแล้วนะครับ 25,000 กับ 35,000 เป็นเท่าไหร่ครับ 60,000 แล้วนะครับ นะฮะ 60,000 แล้วนะครับ 25 กับ 35 นะฮะเป็น 60,000 แล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยฮะ คู่นี้ ตัวละ 15,000 บาท รวมเป็นเท่าไหร่ครับ 30,000 30,000 กับ 60,000 เป็นเท่าไหร่ฮะ 90,000 บาทพี่น้องเหลือเฟือเหลือแหล่นะครับไปแยกขายแบ่งขายกำไรได้มากกว่านี้แน่นอนพี่น้องครับดูฮะ เนี่ยฮะ ต้องรีบโทรนะครับเพราะว่า แบบนี้นานๆจะได้เจอสักทีหนึ่งครับผมต้องรีบโทรเข้ามาครับผม เอาละครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน รอรับโทรศัพท์ขอบคุณและสวัสดีครับ